Surprise, motherfucker.
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการ KaneOver Cast Gaming พบกับผม KaneOver อีกแล้ว วันนี้นะเราจะมาเล่นนะครับ Hardcore กันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะมาทำไอ้นั้นให้มันเสร็จแล้วแล้วนะครับ ทำอะไรวะ โต๊ะ Enchantment Table นั่นเองนะครับ คือว่าผมเนี่ยขาด ขาด หนังวัวเป็นอย่างมากแล้ว ยังไงล่ะ ขาดหนังวัวแหละเออ แล้วยังไงก็ขาดหนังวัว จะซีเรียสทำไม ก็คือนะครับ มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะนี่ไง มันขาดอีกตั้งเยอะเลยนะครับ เรามันเราผมก็จะต้องทำการ หาของเพิ่มนะครับ จากการที่เราจะขุดเหมืองกันเหมือนเดิมทุยไม่เอาแล้วนะครับ ไม่ขุดเหมืองแล้วนะ เราจะมาไปโลกภายนอกกันบ้างในการ อืมเราอยู่แถวนี้แหละนะ แล้วก็ ปั๊มพวก วัวไปนะครับ โอเคเราเก็บเหล็กกันนะ อ๋อก็หน่อยเหล็กเยอะไง เออ ทำหมวกแม่งเลยนะ เป็นไงล่ะ เป็นไง เฮ้ยทำไมมันได้ achievement ใหม่วะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดี ไม่งาม อ๋อ เปลี่ยนโหพอดีว่าเปลี่ยน underscore นะครับ เนี่ย เปลี่ยน underscore เป็น underscore KaneOver นะครับ skin ก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้ใช้อยู่ดี เพราะตังค์ไม่มีทำนั่นเอง นี่ตั้ง โตตั้งหลายบาท ทูมันนี่ตั้งพันหนึ่ง เอาไปเติม เกม Garena นี่ก็ไหมนะครับ โอเค เราจะต้องผสมพันธุ์วัวให้มัน ได้เยอะๆนะครับ แรกๆเนี่ย เราต้องคิดว่า วัวเนี่ยมันคิดคิดวัวเนี่ยสำคัญนะครับ แรกๆนี่ก็สำคัญนะ หลังๆมันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ คือ เหี้ยขาดซีดอันหนึ่ง หลังๆนี่ไออะไรนะซีดนะครับไม่ค่อยจะสำคัญเลย เดี๋ยวขอปั๊มลูกวัวแล้วก็ฆ่า ราคาแม่ง วันนี้ ปั๊มปั๊มกันยังวะ ยังเนี่ยวะ อาจจะเป็นผู้โชคดี โอเคแค่นี้แหละมาเหลืออันเดียวแล้ว จากนั้นเราก็จะไปฆ่านะครับ เอาตัวที่ มันไม่ใช่ลูกมันนะเอาตัวที่ไม่ใช่ลูกมัน สักตัวสองตัว นี่ครับ เพราะว่าเนี่ยติดมุม ตัดเลย อืม กูไม่มีเนื้อจะแดก กูมีเนื้อ อ้าว มันมาพบรักกันเฉย กูฆ่าแม่งเลย อ้อยเนื้อ พบรักกันเนี่ย พบรักกันใช่ไหม พบรักกันใช่ไหม มึงไม่ต้องพบรักกันอีก อ๋อ เฮ้ย นี่อะไร โอเคเนาะ ต่อไปก็ซูกาเคนะ ถึงคิวของซูกาเคแล้ว ซูกาเคนี่ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมนี่ทำการปลูก อย่างคามาคาเมนแล้วมันก็โตได้แค่นี้ มีต้นต้นสูงต้นต่ำเนี่ยเอาหมดนะ เดี๋ยวถ้ามีเสียงอะไรเข้ามานี่ก็จะอาจเป็นเสียงงานบวชเขาเนี่ยเพราะว่าบ้านผมนี่ก็อยู่ใกล้พอสมควร นี่ครับ เยอะเยอะเยอะอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะ นี่ก็จะเป็น part ที่แปดนะครับซึ่งผมไม่ได้เล่นนานพอสมควรเลย ซึ่ง พอดีว่าเป็นไม่สบายนะครับ ไม่สบายนั่น นี่ครับไม่สบายผมจะพูดหลายรอบทำไมเนี่ย โอเคแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ขนาดวัวยังไงเราก็มีอยู่แล้วนะฮะ แค่ทำเสร็จปุ๊บก็ปิด part เลยนะโอ้โหยังไม่ได้รับเลย กดอัดแต่เมื่อไหร่นะโอ้ ลงลงไปเถอะนะครับ รู้สึกพอตอนไหนก็พักพอตอนนั้นแหละนะ อ๋อหลอนหรอ รู้สึกพอตอนไหนก็พอตอนนั้นแหละ โอเค วันนี้ผมจะไม่ลงเหมืองนะครับจะมาทำเฮียนี่ให้เสร็จนะ มาทำเอ่อ เอ่อ book สำหรับ enchant นั่นเอง ต้องทำนี้ก่อน ทำกระดาษก็ เฮ้ย ถ้าผมผมจะไปนี่ผมก็ไปได้นะงานบวชอะไรนะแต่ก็คือว่ามันยังไงล่ะ มันแบบ นำมาสองอัน ในกล่องเหลือไหมมันใช่แค่สามอันคุณผู้ชม ในกล่องไม่มีครับ เจริญละมึงเจริญละมึง เอ้ยจะเสร็จไหมชาตินี้ เฮ้ย วัวก็มีนิดเดียว ตายละ นอนดีกว่า วัวเต็มไปไอ้เหี้ยไม่ไม่ฆ่า เดี๋ยวเราจะฆ่าวัวภายนอกนะครับ เราค่อยผสมพันธุ์ในพวกวัวตรงนี้เนี่ยเพราะวัวนี่มันเหลือน้อยมากนะวัวตรงเนี้ยวัวฟาร์มบ้านผมเนี่ย อ่า You can only space a night มึงยังนอนไม่ได้ไอสัตว์มันบอกอย่างนี้นะครับ ฮะมันโอเคตอนเช้า โอเคเราจะฆ่าวัวภายนอกนะครับเอาหนัง เพราะว่าไม่ไหวกับชีวิตแล้วนะครับ ตายไปเถอะ เอาแหลกแหลก โอ้ยวัววิ่งหนีกูเลย อ๋อ เสร็จกูตุยตูด เออ ได้มาไหมไม่ได้อีก หนังวัวนี่กูเอ้ยเนื้อวัวเนี่ยกูเบื่อละเนื้อวัว โอ้มันแหลกเฮียอะไรตอนนี้ โอ้ยดูไอ้เฮียแม่ง โปรแกรมส้นตีนนี่ไม่ดีเลย ก็ปรับตาม ที่พี่เขาบอก โอ้โหโอ้โห มึงยิ่งปรับต่ำมึงยิ่งแหลกนะ มันแล้วแต่คอมคนนะครับคอมคนกากสเปคคอมเนี่ยผมโคตรกากเลยนะครับพอเล่น Minecarft ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าไม่ถ่ายนะแม่งมันไม่แหลกเลยอะพอยกเลิกถ่ายเนี่ย อยากจะถ่ายให้ดูเหลือเกินพอยกเลิกถ่ายนะแม่งอื้อหือไหลปื๊ดไหลปื๊ดละมึง บอกเลย ไหลปื๊ดไหลปื๊ดไหลปื๊ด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  เอา ขี้เผาทอง ทองนี่ผมจะมาทำเป็น เอ่อแอปเปิลกูก็ได้นะ diamond ก็มีนะครับอือหือ หนังวัวเอ้ยเนื้อ เฟนเนสติว อยากได้หนังวัวเกินอยากได้หนังวัวเหลือเกิน เดี๋ยวโกงแม่งเลยเพราะว่า มันขาดอีกกี่อันหมอจะได้รู้ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า เดี๋ยว หกใช่ไหม หก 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 เดี๋ยวหนึ่งสองสาม สี่ สี่ละเอาสี่ดิ สี่ตรงนี้ห้าหกเจ็ดแปด แปดสามแปดสามแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่ เออเชื่อ ต้องทำอีกยี่สิบสี่อัน กูโกงแม่งเลยไม่อยากโกง เดี๋ยวเขาว่าแม่ง ไอ้เหี้ยนี่แม่งโกงไอ้เหี้ย เดี๋ยว A E N D แม่งเลยนะครับ โอ้ ไม่อยากไม่อยากให้คุณผู้ชมเสียใจไง เพราะเพราะเพราะเนื้อวัวเนี่ยมัน คุณผู้ชมครับผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านะครับ ผมขอโกงก็แล้วกันนะครับว่ามันไม่มีทางอื่นแล้ววัวไม่ก็ยังไม่โตอ่ะคุณผู้ชมคิดดู โอ้โห game mode แม่งเลย ขออภัยผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่ผมต้อง game mode เพราะว่า มันไม่มีทางอื่นแล้วนะครับอืมแล้วไม่ตั้งตั้ง part หกก็ยังไม่เสร็จ part เจ็ดก็ยังไม่เสร็จอีกไอ้เหี้ย part แปดก็ยังไม่เสร็จแล้วอายเขาตายแล้ว โอเคเรามามัน เราจะมาทำให้เสร็จกันดีกว่า ผมก็ขออภัย ท่านผู้ชมทั้งหลายด้วยนะครับ ที่ต้องโกง ขอมาในณที่นี้ ทำไมผมถึงต้องโกงนะครับเพราะไม่มีทางอื่นแล้ว ไม่มีทางที่จะไปแล้ว นะครับโอเคพอหรือยัง มัน enchant ได้อะไร มันต้องให้ได้สามสิบนะครับ โอเคสามสิบแล้ว แค่นี้เองครับผมมาโกงแค่นี้เองแล้วเปิด game mode สองนะครับ gamemode สองนะครับ ว่า hardcore โอเค จากนั้นก็ทำการออกเกมเข้าใหม่นะครับ โอเค โอเคเสร็จสักทีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่นาทีแล้ว เราเราจะมา enchant เฮ้ยเดี๋ยวยี่หกเลย เราก็ enchant ดีกว่า เดี๋ยวครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับ ตัว enchantment table ก็มึงโกงไปเมื่อกี้ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนหน้าปกคลิปใหม่แล้วกัน ตอนแรกมันเป็นหน้าปกคลิปยังไงนะขี่ม้าใช่ไหม จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วกันนะครับ โอเค จะได้ไม่ให้คุณผู้ชมเหงานั่นเอง ไม้นี่ก็เริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เพราะนี่ไม่ไม่ได้ค่อยไปตัดเลยนะครับแล้วก็ ขุดแต่เหมืองไง ไม่ได้ทำ อะไรเลยนะครับขุดแต่เหมืองอย่างเดียว ถ้าเป็นไม่ได้ก็ ใครที่ว่างๆนะครับทำ skin ให้ผมหน่อยนะครับ เอาไปตามหน้าปก YouTube เลยนะครับผมแดงเนี่ยเสื้อเขียวงอเท่เท่บอกเลยเท่ นี่เห็นนะพอเราออกเกมเข้ามามันจะให้ทำใหม่นะครับ โอเค แล้วกูบอกว่ากูจะไม่ขุดเหมือง part เนี้ยกูจะลงมาทำไม แกบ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 ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่นาทีนะ ผมไม่ได้นับเลยว่าอัดอัดตอนกี่นาทีเนี่ย เลยยี่สิบนาทีก็เรื่องของปู่มันนะครับ โอเค อ๋อร้อนร้อน เดี๋ยวต้องเอา ไฟล์ ผมใช้เป็นอะไรถ่ายนะครับเอาแบบถ่ายเกมนะผมใช้โปรแกรมแฟบนะครับ อ่าอ่าคนละแฟบไอ้เหี้ย ใช้โปรแกรมแฟบนะครับแล้วก็ ไปขวาละ ใช้เป็นโปรแกรมแฟบนะครับ ตัดต่อใช้เป็น กินเมี่ยงสตูดิโอทุยไม่ใช่คา คาเมคาอะไรวะลืมไอ้เหี้ยแม่งก็ลืม แคมตาเซียสสตูดิโอแปดจุดจุดจุดเจ็ดนะครับ ก็อีกอันหนึ่งใช้เป็น Sony Vegas Pro สิบสาม แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดิ อีกเครื่องนึงอ่ะใช้เป็น Pro สิบสามนี่ใช้ Pro สิบเอ็ดนะครับ มันมีหลายเครื่องคอมนะนะ แต่มันจะเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ คิดว่าแม่งใหม่สุดแล้วนะ เครื่องนั้นเครื่องนั้นแม่งอื้อหือเล่น Minecarft นี่ ไม่เล่นแล้วนะปิดเลยนะ โคตรจะแหลกไอ้เหี้ยมันจะแหลกไปไหนนะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นไม้โอ๊กแล้วเว้ย ไม้โอ๊กมันมันมันไปไหนหมดวะ ไม้เออวะบ้านเราก็มีวะไม้โอ๊กต้นใหญ่ด้วย นี่ครับใครเจอใครเดินผ่านมาก็จะเจอบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งทำการปักท็อตให้บ้านสว่างขึ้น เราจะมี ลำธารน้ำนะครับ ผมว่าตัดต้นไม้ต้นนี้ออกนะ เพราะผมเบื่อกับมันแล้วแหละนะ ตัดไม่ถึง เจริญเจริญ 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 อันนี้พอ ต้นใหญ่นะ โอ้โหจะลึกไปไหน อ๋อเฮ้ย โอ้ยแอปเปิล แอปเปิล นี่เป็นเหมืองเก่านะครับ เอ่อ part เจ็ดนะครับมีคนสงสัยเหลือเกินนะครับไม่มีคนสงสัยกูสงสัยเองนี่แหละ ก็คือนะครับเอ่ออะไรวะ ที่ชื่อแพดไปไหนนะครับมันก็อยู่นี่แหละแต่ผมไม่ใช้นะครับพอดีว่าล้างคอมใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ปะวะเปล่าเออ พอดีว่า Minecarft โดนลบนะครับ เขาบอกว่าผมใช้โปรโอ้เฮียเลยเอ็มโหมด นี่ครับไม่ด่าโมแจงแม่ง เอาหมูมาเผาดิ เอาหมูอ่ะเอาวัวเนี่ยวัว ตายละตายละหลอนละหลอนละ กินกรุณากินวิตามินซีครบ สามหมู่ เอ้ยดูฐาน ไม่ขาดมือ เออถ้าจบอันนี้ไปครับโอ้ยง่วง ถ้าจบอันนี้ไปนะครับ เออได้ยินผมปะเนี่ย เอ้ยถ่ายคลิปมาตลอด น่าจะได้ยินแหละนะครับเพราะว่าแต่มันไม่ไม่ค่อยชัดนะครับ พอดีใช้เป็นหูฟังของ นุ่นหมาป่าระดับระดับมือโปร ระดับปรมาจารย์ขั้นขั้นกลาง โอเค เฮียไฟเหลือ ไฟเหลือไฟเหลือ ไฟเหลือไอสัตว์ไฟเหลือ โอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาถ่านออกก่อน นะไฟเหลือต้องเราต้องใช้ให้คุ้มนะครับ น่าจะกดอัดแน่น่าจะประมาณสิบนาทีกว่าๆแล้วตอนเนี้ย น่าผมน่าผมว่าน่าจะเดาเดาออกนะครับ เดี๋ยวตอนตัดต่อเราค่อยไปดูเองแล้วกันนะ เคลียร์หมดพอดี กะ กะได้ขั้นขั้นเทพ โอเค โอ้จะสองโมงเช้าตอนนี้อัดประมาณโมงกว่าโมงห้าสิบเก้าแล้วแม่งแบบ มันใกล้จะยังไงล่ะ ใกล้จะใกล้จะ เขาจะเห่กันแล้วน่ะกูยังไม่ได้ไปเลยยังไงก็ไปไม่ได้อยู่ดีรถพังนะครับก็ รถพังนะครับถามว่ารถอะไรนะครับไม่ต้องรู้หรอกนะฮะรถอะไร รถยนต์นั่นแหละ โอเค ทำให้กล่องมันเปิดปิดเปิดปิดได้ โอเคทุยมันก็เปิดปิดได้เหมือนกันแหละ โอเคนะครับขอนอนก่อน ถ้าผมทำ skin ก็เขียนนี้แหละ underscore KaneOver เนี่ยแหละนะ โอเค แล้วนกนี่ก็ไปรอบเดียวก็ไม่ไปอีกเลยนะครับ มาจบคลิปกันดีกว่าก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาสร้างเอ่ออะไร โต๊ะ enchantment table นะครับแล้วก็เราได้โกง enchantment table ไปเพราะ เหตุจำเป็นจริงๆนะครับ ผมจะโกงไม่เกินสามครั้งนี่คือโกงรอบแรกนะครับ โกงรอบแรกคือว่า อ๋อ โกงรอบแรกก็คือว่าโกงแบบยังไงล่ะ โกงแบบไม่มีที่ติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าชอบก็ favorite ถ้าไม่ชอบก็ control เอฟ สี่ ได้ครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ